ค่ะ สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราพามาดูสวนทุเรียนแปลงเนื้อที่ เก้า ไร่ สาม งานนะคะ แปลงนี้หน้ากว้างติดถนนลาดยางเลยนะคะ กว้าง เก้าสิบ เมตรค่ะ ขายถูกมากๆนะคะ สวนทุเรียนไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาท แปลงนี้ทุเรียนอายุ สอง ปีแล้วนะคะ การบริหารจัดการดีมาก ระบบน้ำ ระบบไฟ มีการจัดระเบียบแล้วก็ปรับพื้นที่ก่อนที่จะลงทุเรียนไว้อย่างสวยงามเลยนะคะ ท่านใดซื้อมาแล้วดูแลต่อได้เลยค่ะ อีกหนึ่งปีก็สามารถให้ผลผลิตได้แล้ว การเดินทางสะดวกมากๆเลยนะคะ แปลงนี้เดินทางจากเขาจิกเข้ามาประมาณ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จากที่เห็นนี้ทุเรียนต้นสวยมากเลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นหมอนทองล้วนเลยค่ะ ในเนื้อที่ เก้า ไร่ สาม งานนะคะ จะมีทุเรียนประมาณ สองร้อยสี่สิบ ต้น ครึ่งหนึ่งจะเป็นหมอนทองนะคะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นเบญจพรรณ โดยรวมดีมากๆเลยนะคะ ทั้งพื้นที่ด้านหน้าติดถนน แล้วก็สระน้ำน้ำดีมากๆค่ะ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากติดตาม Anchana ที่ดินระยองด้วยนะคะ เรามีที่ดินสวยๆมาฝากท่านเรื่อยๆค่ะ